สวัสดีครับ กลับมาพบกับ sharing closet Channel อีกครั้งนะครับ อ่าวันนี้ก็ <laughs> มีกางเกงมานำเสนอมารีวิวแบ่งๆเพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับก็หลังจากที่เราดูกางเกงยีนรีวาย ไปหลายตอนแล้วเนาะพอดีวันนี้ก็คือ ไป เก็บของเก็บ จัดเสื้อผ้าแล้วก็บังเอิญไปเจอว่าเคยมีกางเกงยีนญี่ปุ่นอยู่ตัวหนึ่งก็เลยจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับเผื่อจะเบื่อรีวายกันละ ก็จะเป็น แบรนด์ซามูไรนะครับผมรุ่น เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง วี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด On นะครับผม เป็นกางเกง Tight Fit Straight นะครับก็คือกางเกงที่แบบว่าพอดีตัวนะขากระบอกตรงนะครับเอว ต่ำปานกลางต่ำนิดนึงนะครับไม่ได้ต่ำมากครับผมอ่าโอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องกล่าวว่าแบรนด์ซามูไรนะครับแบรนด์ซามูไรเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะเนาะก่อตั้งมาก็ เอาเป็นประวัติคร่าวๆแล้วกันนะผมก็ไม่ได้รู้ลึกรู้รู้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะก็คือว่าเป็นแบรนด์แบรนด์นี่คือก่อตั้งมาประมาณปีสักประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับในโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ก็ ซามูไรแบรนด์เนี่ยก็คือว่าเป็นแบรนด์กางเกงยีนที่ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรีวายอ่ะก็เกี่ยวข้องกับรีวายนิดนึงละคือได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางรีวายนี่แหละครับก็ทำให้กางเกงของเขานะครับใน detail รายละเอียดจุดต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือน กับทางรีวายนะครับก็คือมีป้ายหนังมี red tab อ่ามีกางเกงยีนเป็นริมนะครับแล้วก็มีพวก อ่าหมุด หมุดทองแดงนะครับผมมีแบบ อ่า หมุดกระเป๋าอะไรต่างๆพวกเนี้ยก็คือแบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากทางรีวายนะครับผมโดย พูดถึงซามูไรนะครับก็ เริ่มแรกเนี่ยก็คือว่าเขาก็ผลิตยีน ผลิตยีนอ่าพวก selvedge denim เนี่ยออกมาขายก็ใช้ผ้าประมาณสิบห้าออนนะครับผมแต่หลังๆเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงซามูไรที่ทำให้ซามูไรเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับผมเป็นที่พูดถึงของคนที่ชอบใส่สวมใส่กางเกงยีนก็คือซามูไรเนี่ยเขาจะมาเน้นกางเกงยีนที่มีผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนา อ่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก ค่อนข้างมากนะครับจากที่เขาผลิตสิบห้าเขาก็มาผลิตยี่สิบเอ็ดอย่างตัวนี้แล้วก็ยังมีหนักกว่านี้อีกก็คือยี่สิบสี่แล้วก็ปัจจุบันนะรู้สึกจะมีถึงยี่สิบห้าออนแล้วนะครับซึ่งเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนักแล้วก็หนาพอสมควรเลยนะครับผม ครับ โดยซามูไรก็ถือว่าเป็นกางเกงยีนที่ผสมผสาน ระหว่าง กางเกงยีน สไตล์อเมริกันนะครับ กับ ร่วมกับเอามาเอามาผสมผสาน detail ในสไตล์ของญี่ปุ่นของซามูไรนะครับ ของทางเอเชีย ของทางไม่ใช่ของทางเอเชียของทางญี่ปุ่นเขานี่แหละครับผม ซึ่งเขาก็เอามา mix กันนะครับทำให้กางเกงยีนสไตล์อเมริกัน แต่มี detail นะ detail ที่เขาใส่ลงไปนะก็คือจะเป็นของทาง เกี่ยวกับซามูไรเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากป้าย flasher นะครับ ป้าย flasher เขาก็เป็นกระดาษบางๆนะครับ ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ ก็ซามูไรเกนินจีนนะครับ บอกรุ่น S เจ็ดหนึ่งหนึ่ง วี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด on นะครับ Tight Fit Straight อ่าก็เป็นทรงที่แบบว่าอ่าพอดีตัวนะครับผมขากระบอกตรง เอวเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึงแต่ต่ำไม่เยอะนะครับ ด้านล่างเขาก็จะบอก detail เกี่ยวกับกางเกงตัวนี้ไว้นะครับ ก็คือจะเป็น Japanese Made Genin Indigo Denim นะครับ ก็คือเป็นเดนิมสี indigo ของแท้ที่ผลิตโดยคนญี่ปุ่นนะเนาะ ยี่สิบเอ็ด ออน per square yard ก็คือเป็นผ้าหนัก ยี่สิบเอ็ด ออนต่อตารางหลานะครับ ที่เอามาตัดเย็บกางเกงตัวนี้เนาะ Shrink to a snug fit ก็คือว่า ก็จะมีการหดนะหด หดนิดนึง แต่ก็สามารถสวมใส่ได้แบบว่าลุกนั่งได้สบายไม่ได้คับแน่นอะไรมากอ่ะประมาณนี้เนาะ Reinforced at point of strain ก็คือมีการเสริมสร้างทำให้กระชับ ก็คือว่าในส่วนของไอ้จุดที่รับแรงบิดแรง แรงแบบว่าในส่วนที่แบบมีการขยับเขยื้อนที่อาจมีการแรงดึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีการเสริม เสริมสร้างก็คือพวกหมุด rivet พวกการเย็บด้ายอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อทำให้มันยากต่อการฉีกขาด อ่า extra heavy stitching for rugged wear ก็คือแบบว่า ก็คือแบบว่าการเย็บแบบ แบบว่าแข็งแบบ <laughs> แบบแข็งแล้วก็คือแบบแบบแน่นหนาเป็นพิเศษนะครับเพื่อสำหรับการสวมใส่ที่แบบว่า ทนทานทรหดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าจะประมาณนั้น Made in Osaka Japan อ่ะอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือ Made in Japan นั่นแหละตัวนี้ อ่าก็ proudly produced by ก็คือว่า อืมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ภูมิใจ นำเสนอของเขาเลยนะครับ เป็น product ที่ อืมภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจในการผลิตของบริษัท Samurai Company Unlimited เราจะมีสัญลักษณ์ของเขานี่แบบนี้นะครับ แล้วจะมีภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับผม อืม ก็จะเป็นแบบนี้อ่าลายก็จะเป็นลาย ลายออกของญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับผมข้างหลัง ข้างหลังก็ Samurai Company Limited แล้วก็มีที่อยู่แล้วก็มีซามูไร ยืนอยู่อันนี้คนหนึ่ง ผมอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดลึกมากนะครับอาจจะต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยเน้นมารีวิวให้ดูของจริงดีกว่าเนาะในส่วนของ tag อื่นๆนะจะมี tag ป้าย tag ห้อยมาสองอันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซามูไรยีนแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาเป็นคล้ายๆลูกไฟสามลูกนะกลมๆหมุนอยู่นะครับ อ่าข้างหลังก็เป็นภาษาญี่ปุ่น นี่ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ อ่านออกแค่ว่าซามูไรยีนแค่นี้ <laughs> ซามูไรยีนอ่า ซามูไรยีน concept อันนี้เขียนว่าซามูไรยีน concept แต่ไอ้ข้างล่างนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันเขาจะมี tag ยาวๆอันนี้ก็จะเป็น tag ราคานะครับ price tag นั่นเองเขาก็จะบอกชื่อรุ่น เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง วี เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้นะ Made in Japan นี่ อ่า in อ่า color อ่ะอันนี้สีเขาจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นคำนี้อ่านว่า indigo นะครับ indigo คือสียีนสีน้ำเงินเข้มมีไซส์นะครับ material ก็ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เยนนะครับประมาณนี้ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว กางเกงตัวนี้กันเลยดีกว่าหลังจากที่ดูประวัติดูฟังอะไรคร่าวๆไปแล้วเนาะเริ่มจากป้ายหนัง ป้ายหลังเอวป้ายหลังเอวก็จะเป็นป้ายหนังนะครับทำมาจากหนัง อ่าที่หาข้อมูลมาเขาบอกทำมาจากหนังแพะ อืม goat leather นะ ประมาณนี้ก็จะมี ด้านบน อ่าด้านบนก็ซามูไรเกนินจีนนะครับ made of ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton made in Osaka Japan อ่า ตรงตัวแล้วนะ ในรูปก็จะมีซามูไรสองคน ทำท่าเหมือนกำลังจะสู้กันอยู่นะครับที่จริงเขามีชื่อด้วยนะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไม่ไม่จำชื่อเขาไม่ได้นะครับเอาลอง search หาดูได้นะครับนี่คือ trademark of quality นะครับเครื่องหมายทางการค้า แบบคุณภาพนะครับแห่งคุณภาพก็เป็นตาซามูไรสองคนนี้ อืมนี่นะครับ Alright Reserved by Samurai Company Limited Lot หนึ่งแปดหกเจ็ดหก เอวสามสิบสองยาวสามสิบหกอ่า ครับผม จะประมาณนี้นะอ่ะป้ายป้ายหนัง หลังเอว โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ กระเป๋าหลังอ่ะนี่นะกระเป๋าหลังเขาก็ เป็นแสกดำแบบนี้ แท็กดำ ด้านในก็เป็นด้ายเส้นเดียวอ่ะไม่เป็นไร อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะเพราะมันไม่ได้วินเทจอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องดูรายละเอียดอะไรหลายๆมากมายเนาะดูแค่รายละเอียดสำคัญสำคัญพอ นี่อันนี้เขาก็จะเป็น red tab อ่ะเขามี red tab อยู่ที่เดียวกับของรีวายเลยนะครับ เขาก็เขียนว่าซามูไรชื่อแบรนด์ของเขานั่นเองด้วย อ่าผ้าสีแดงแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยพิมพ์ด้วยด้ายปัก ปักด้วยด้ายสีเงิน เงินวิ้งวิ้งอย่างนี้นะครับ ตัว A เขาจะกลับหัวนะถ้าสังเกตดูดีๆซามูไร สองด้านนะเป็นสองด้านเลย อืม red tab สองด้านนะครับตรงนี้ก็จะมีคล้ายๆของทางรีวายเหมือนกันก็จะเป็นคล้ายปีกนก เย็บแบบนี้นะของซามูไร เป็นด้ายสองเส้น มาจบกันตรงนี้แล้วก็ลงมาตรง แวบแวบคล้ายๆปีกนกน่าจะปีกนกนะถ้าจำไม่ผิดเขาก็เป็นปีกนกเหมือนกันเรียกว่าปีกนกเหมือนกัน โอ้ กางเกงก็ทรง five pocket นะครับเหมือนกัน ค่อนข้างหนานะอย่างที่บอกยี่สิบเอ็ดออนที่ว่าอยากลองใส่แต่ว่าพอใส่แล้วโอ้โห มันหนาจนแบบบางทีแบบนั่งแบบครั้งแรกๆนะยิ่งครั้งแรกเลยเนี่ยคือแบบว่าใส่แล้วคือแบบ หนาจนแสบข้อพับอะไรประมาณนี้บอกเลยใครที่อยากจะลองใส่อะไรมันก็อยากจะบอกแต่พูดถึงใส่แล้วสวยไหมใส่แล้วสวยเลยแหละอืมพอใส่ครั้งที่สองที่สามก็จะดีขึ้นมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ถ้าใครชอบก็อดทนหน่อยละกัน อ่ามีเย็บย้ำเป้านะครับ แบบนี้อ่า กระดุมอ่ะเรามาดูที่กระดุมกระดุมก็จะมีตัวนี้ เอล สามสิบสองนะครับมีกระดุมเป็นกระดุมโดนัททั้งหมด ห้า ห้าเม็ดเนาะมีเม็ดบนหนึ่งเม็ดแล้วก็มีเม็ดล่างอีกสี่เม็ดโดยรายละเอียดของในกระดุมก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เห็นเนาะก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นตรงเนี้ยแล้วก็เป็นคล้ายๆต้นไม้ช่อ ช่อดอกไม้อะ ต้นไม้ไม่ใช่ดอกไม้มันมันเหมือนคล้ายๆต้นไม้ แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ของคล้ายๆของซามูไรเขาอะเนาะมันคือสัญลักษณ์อะไรนี่ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่าเม็ดทั้งเม็ดบนเม็ดล่างก็เหมือนกันนะครับเพียงแค่เม็ดล่างมันเล็กกว่าแค่นั้นเอง เป็นกระดุมโลหะนะครับ อ่า ก็มี อ่า coin pocket หรือ watch pocket นะครับกระเป๋าใส่เหรียญหรือใส่นาฬิกา ข้างในก็จะเป็นริมนะริมนี่เดี๋ยวเราไปพูดถึงทีเดียว ไอตอนดูริมในขากางเกงนะครับ อ่าก็มี rivet นะครับ rivet หมุดย้ำ สองฝั่งอย่างนี้นะครับ pattern เดียวกับรีวายอะไรไม่ใช่เขาเรียกว่า pattern หรือเปล่าเออนั่นแหละรายละเอียดเดียวกับของรีวายนะครับแต่ว่าเขาจะแตกต่างตรงที่เขาจะพับให้ริมเนี่ยออกมาสังเกตให้มีริมออกมาให้เห็นนิดนึง อ่าโชว์ก็คือเหมือนงานโชว์แหละ โชว์รายละเอียดนิดนึงนะครับ มันชัดไหมวะ อ่ะ นี่นะครับ ก็เอาที่เห็นละกันเนาะ เขาก็จะเขียนว่า Samurai Company Limited นะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของทางแบรนด์เขานะครับ เป็นไอ้คล้ายๆรูปไฟสามลูก แล้วก็มีเย็บเก็บตรงนี้ด้วย อ่า V Stitch นะครับ อ่า เม็ด เป็นทุกเม็ด มีทุกเม็ดนะ หมุดย้ำ หมุด หมุดย้ำกระดุม หมุดย้ำแป้นกระดุมนะครับหมายความว่า Samurai Company Limited แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงกลาง นี้ อืม แต่ผมเก็บไม่ดีตอนนี้มันเป็นเริ่มเป็นสนิมแล้ว โอเคครับผม อ่า นี่รังดุมก็เย็บ ได้สีดำแบบนี้นะครับ ในส่วนขอบเอว ขอบเอวเขาก็จะเป็นด้านบนจะเป็นด้ายเส้นเดียวแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นด้ายลูกโซ่ เป็นสีทองหรือสีน้ำตาลเข้มอะไรประมาณนี้ อ่ะ หมุดย้ำรีเวทนะครับ อ่า หมุดย้ำรีเวท อ่า นี่เป็นทองแดงเนาะ มาดูหมุดย้ำรีเวทกันก่อน นิดนึง อ่า นี่นะครับ อันนี้คือรีเวท รีเวททองแดงเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าคำว่า ซามูไร ยีนส์ ซามูไรจีน แล้วก็มีสัญลักษณ์ของทางแบรนด์เขาแบบนี้ อืม นี่หมุดด้านนอกเนาะ เดี๋ยวไปดูหมุดด้านใน อ่า หมุดด้านในเขาก็เป็นทองแดง อ่ะ นี่ เขาก็เขียนคำว่า ซามูไรเหมือนกัน นี่ข้างบนตัวเนี้ย ซา มู ราอิ อ่านว่าซามูไรนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ ซา มู ราอิ ก็คือคำว่าซามูไรนั่นเอง มาถึง กระเป๋า กระเป๋าด้านในเขาก็จะเป็นผ้าขาวๆ แต่ถ้ามองไปลึกๆอะ มองดีๆมันจะเป็นลวดลาย จะเป็นลาย มันจะเป็นลายอย่างเงี้ย ลายเลย แต่มันคือลายอะไรผมก็มองไม่ออกเหมือนกันนะ แต่รู้ว่ามันคือลายแค่นั้น มันเป็นลายลายที่เขาตั้งใจทำขึ้นมาแหละ อ่า โอเคครับผม อืม มาถึงหมุดย้ำ มันเป็นกางเกงที่รายละเอียดมันใส่มาเยอะจริงๆ อืม อันนี้คือ หมุดย้ำกระเป๋าหลังแป้นหมุดย้ำหลังกระเป๋านะครับกระเป๋า อ่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันคำนี้ โอเคครับผมในส่วนของการเย็บ อ่ะเย็บก็เย็บ ด้วยด้าย โซ่สีออกทองสีน้ำตาลเข้ม เดินคู่กันแบบนี้นะครับแน่นแน่นแน่นแข็งปักเลย อ่ะมาถึงแท็กด้านในเขาจะมีแท็กอยู่บริเวณ ขอบเอวด้านเหนือกระเป๋าซ้ายนะครับ เขาจะบอกชื่อรุ่น อ่า เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง วี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ออน เอว สามสิบสอง cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ Samurai Company แล้วก็เบอร์โทร อ่ะคำนี้อย่างที่เราเคยเห็นกันกางเกงรีวายญี่ปุ่นก็มีเนาะเนี่ยนิฮงเซเนี่ยคำนี้ก็คือผลิตที่ญี่ปุ่น โอเค เรามาดูกันที่ เป้าบ้างอ่ะเป้าก็เย็บคล้ายๆของรีวายนะครับมีเย็บขึ้นมาอย่างนี้ ผ้ามันหนาแบบอ่ะมาถึงขานะครับผม ก็ขาตัวนี้ตะเข็บขาด้านในก็จะเป็นด้ายเส้นเดียว แบบนี้นะครับ อ่าด้ายเส้นเดียว ด้านใน อ่า นี่ด้านในขาด้านในด้านในของขาด้านใน <laughs> แล้วก็ริมอ่ะเราจะมาพูดถึงริมกันนิดนึงนะครับผม อย่างที่บอกนะครับคือซามูไรทางซามูไรแบรนด์เขาค่อนข้างจะใส่รายละเอียด มาในกางเกงของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นริมแดง ริมชมพูแดงชมพูสีแดงออกชมพูอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีด้าย เราจะเห็น ว่ามันจะมีด้ายเงินเงินวิ่ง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  วิ่ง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  ด้วย อ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหมเนี่ยจะเป็น ด้าย ริมแดงนะแล้วก็มีด้ายสีน้ำสีเงินไม่ใช่สีเงิน ด้ายสีเงินวิ่ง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 ไปตลอดทางเลย นี่แหละขึ้นไปถึงข้างบนเอวอ่ะ ก็คือเขาบอกว่า มันเป็นเหมือนแสงแสงสะท้อนของดาบซามูไรดาบของซามูไรที่มันเวลามันกระแสงมันกระทบแสงอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบ วิ่งวิ่ง อ่า โอเคครับผมก็หลังตะเข็บก็จะเป็นเย็บด้วย ด้ายเส้นเดียวแต่หนาหนาหน่อย ด้ายเส้นเดียวทั้งสองด้านนะอืม อืม ปึ๊บอืมนี่นะครับหลังริม ใส่แล้วใส่ต่อต่อไปปั้นเฟดมันก็จะขึ้นรางแหละเพราะว่ามันก็มีขอบสัน เหมือนคล้ายๆรีวายตัววินเทจอะ มีขอบสันตรงนี้ไปตลอดทางเลย อ่ะโอเคครับผม ปลายขากางเกงตัวนี้ปลายขาไม่เดิมนะครับเพราะว่าผมตัดให้เขาตัดมาให้มันพอดีกับที่ผมใส่สวมใส่นะครับเมื่อสักสี่ห้าปีที่แล้วก็เลยไม่ได้เย็บเป็นลูกโซ่กลับมาถ้าขาเดิมผมว่าถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นลูกโซ่นะ แต่อันนี้ขามันไม่เดิมนะ อืมนี่ครับอาจจะเห็นว่ามันมีรอย อะไร อืมเนื่องจากผมมาเก็บไม่ดีแล้วมันเป็นเหมือนมดหรือแมลงอ่ะมันมันมันมากัดมากินแล้วก็เหมือนมันฉี่ใส่อ่ะมันทำอะไรไม่รู้ทำให้กางเกงผมว่ามัน มัน มันสีมันลอกออกไปเลยอะครับแล้วบางจุดอะมันก็กัดขาดเป็นรูเลยนะ อย่างเงี้ย ก็คือถ้าใครจะเก็บอะเมื่อก่อนผมเก็บไม่ดีนะไม่ได้สนใจหลังจากที่ไม่ได้ใส่ผมก็แค่ใส่ลังไว้อะ หลังๆนี่ก็คือต้องเอามาใส่ถุงซิปอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ใครจะเก็บกางเกงก็เก็บดีๆนะกางเกงแพงๆกางเกงมีราคาเนี่ย อืม ส่วนของเนื้อผ้าเนี่ยผ้ามันค่อนข้างที่จะแข็งจริงมันแข็งแบบ เมื่อก่อนมามันแทบจะตั้งได้เลยอ่ะ อืมแข็งแบบ พับแบบผมพับแบบ ผ้า มันแข็งมาก ก็คือเมื่อก่อนก็ใส่ผมก็จะใส่พับสองทบอย่างนี้ โชว์ริมยังมีร่องรอยอยู่บ้าง อ่านี่จะเป็นประมาณนี้นี้ก็คงจะจบเท่านี้นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ก็ยังมีกางเกงมีรองเท้ามีเสื้อผ้าอะไรที่แบบ จะมานำเสนอให้เพื่อนๆดูอีกเยอะเลยอ่ะอ๋อนั่นแหละก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันครับผม แล้วสุดท้ายนี้ก็ ตอนนี้มีฝากติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รายละเอียดไว้ให้ตรงนี้ ครับผมเผื่อบางทีมีสินค้าบางอย่างที่ผมขายอย่างเงี้ยที่ผมแบบว่าอาจมาแบ่งมาขายอย่างเงี้ยผมก็จะไปลงไว้ใน Instagram หรือ Facebook นั่นแหละก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ